วันนี้ก็กลับมาอยู่กันกับ แอล ซี ไอ Gaming หรือ L ซี Gamer กันอีกเช่นเคยครับ กับตอนนี้นะเราอยู่กันในเกม WarThunder นั่นเอง แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ผมจะพาอะไร เออไม่ มันคงไม่มีหรอก มีแค่ผมคนเดียวละมั้ง เอาล่ะเพื่อน เอ่อ วันนี้เราจะมาเล่นรถถังกันใช่ไหม
ทำไม มึงบอกว่าคนเดียวแล้วมึงก็เรียกกูเฉยเลยวะ ผีหลอกเลย โอเคแนะนำตัวกันแนะนำตัวกัน สวัสดีครับผมเพลง WarGaming นะครับจากช่อง WarGaming เนาะก็ทำช่องเกี่ยวกับเกมสงครามเนาะก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับนะครับนะ
ก็นะครับตอนกดกดตรงนี้ครับกดมุมนี้กดมุมนี้นะฮะผมขึ้นช่องให้นะกดมุมนี้เลยครับ
โคตรขายเลย โคตรขายสุด
กูขายให้ด้วยกดมุมนี้
มา มา
เดี๋ยวนะเปลี่ยนรถถังตรงไหนวะ
โอเคมาเดี๋ยวมึงเลือกรถถังก่อนมา
เอออยู่อยู่ไหนวะ
โอเค สิ่งแรกที่เราจะทำนั่นก็คือมึงกดคำว่าปุ่ม Research
ปุ่ม desert อยู่ตรงไหนก่อน
อยู่ข้างๆ ยู เอส เอ มึงเลยอะ
อยู่ข้างๆอ๋อทำไมกูตาบอดได้วะ
อยู่ข้างๆ ยู เอสเอ แล้วกด Army กด Army เว้ยกด Army
อาร์มี่ แล้วไปเลือกอะไร
มันก็จะมีหลายครั้งให้คุณได้วิจัยเนาะ
อ๋อวิจัย
แกอยากจะเล่นเป็นรถถังหรือว่าอยากจะเล่นเป็นปืนต่อต้านอากาศยาน
รถถังนี่แหละโอเคแล้ว
เอ็ม ยี่สิบสอง
นี่
กดวิจัย เอ็ม ยี่สิบสองเลย
เอ็ม ยี่สิบนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เอ็ม สองเอ
ใช่อยู่ข้างล่าง
สอง
แอล วี ที นี่ เอ็ม ยี่สิบสองอะ เอ็ม ยี่สิบสอง เอ็ม ยี่สิบสอง อยู่อยู่ข้างล่าง
เอ็มเอ
แอล วี ทีอะตรงกลางอะตรงกลางอยู่ข้าง
โฟร์แอลตรงกลางโอเค
แอล วี ที
อ๋อโอเค research ใช่ปะ
เนี่ย ใช่ใช่
ห้าพันเก้าร้อย
ใช่ใช้ค่าวิจัยพันเก้าร้อยโอเคมาในวันนี้เรามีรถถังอยู่สองคันที่เขาให้มาก็คือ แอล วี ที เอ หนึ่ง เป็นรถถังสะเทินน้ำสะเทินบก
ชุดแอคชิลไปก่อน
ลงน้ำก็ได้ ฮะอะไรนะ
กดใช้ไปก่อนเลยดีกว่า
คือไอ้รถถัง แอล วี ที คันนี้มันจะมึงจะลงน้ำก็ได้หรือว่าจะขับบนบกก็ได้เนาะขึ้นอยู่กับคุณต่อไปคือ
อืม
เอ็ม สอง เอ สี่ รถถังคันนี้ก็ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะจำเอาเป็นว่าเอาเป็นว่ากดกดกด ready แล้วก็ถูกไปกันเลยดีกว่านะครับ
ตอนนี้ ยังไม่ขึ้นเลยครับ
เฮ้ยคุณยังไม่เลือกรถถังเลยคุณยังไม่ได้เลือกรถถังเลยเหรอ
เดี๋ยวเอ็มยี่สิบสองยัง research ไม่เสร็จขอใช้นี่ก่อนแล้วกัน
ก็ใช่ไงก็แกต้องกด research ไว้
เอาอันนี้มาใส่กับอันนี้แล้วกันนะเออสลับที่กันหน่อยดิ เอา
โอเคแกเลือกรถถังมาตอนนี้แกยังไม่เลือกรถถังเลยแกยังเป็นเครื่องอยู่
กดชุดแป๊บนึงกูควรทำไงนะ สลับที่กับอันนี้กับตรงไหนวะเฮ้ย
แกเห็นด้านล่างไหมไม่ไม่แกเห็นด้านล่างไหม
เอาว่ามา
ด้านล่างไอ้ตรงไอ้ตรงช่องช่องเก็บของมี Aviation Army อ่ะเออกด
อ๋อกดสลับอย่างนี้ได้ เลย
Army ได้เลยเว้ย
เออกดสลับตรงนี้ได้เลยก็ไม่บอก อะไรนะจะสตาร์ทตัวเดียวไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องมาสอนหรอกให้เพื่อนสอนให้เพื่อนสอนเอา
เออนั่นแหละ มันมันมันต้องกดตรงนี้ก่อน มามามีคันที่เลือกก็คือ เอ็ม สอง เอ สี่
เออเอามาให้หมดมีกี่ลำ
เอาเลือก
โอเคทีนี้เหลือเครื่องบินหนึ่งลำนะฮะก็ไม่รู้นะฮะก็นี่คือสภาพรถของเรานะฮะ
โอเคโอเคมากด ready แล้วก็เต็มตัวตูแมทเทิลกัน
คุณเอดี้ตอนนี้ชื่อผมก็ เอ็ม ซี Gaming เหมือนเดิมนะฮะก็มากับคุณในส่วนของชื่อทางอะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้วเออหายไปหายหายจากเขาไปประมาณครึ่งปีนะครับนะเออมันชื่ออะไรวะเออชื่อเพลงเพลงเกมนะครับเออเกมไม่ได้เหรอ
ตัวนี้สก เอ้าเล่นรถถังไม่ได้
ทำไมวะ
มันบอกว่ามันเล่นไม่ได้ ไม่เศร้าสัตว์กลับไปเล่นเครื่องบิน
ก็ไม่เล่นเครื่องบิน
กลับไปเล่นเครื่องบิน
เออ
หยุดเล่นรถถังคนคืนสู่เครื่องบิน
เออดีเปลี่ยนกลับเออ research ใหม่ใหม่ เออ
โอ้แม่งเศร้าเลยอยากจะเล่นรถถังสักหน่อย
ทำไมมันไม่ให้เล่นนะเพื่อน
รอให้เลเวลขึ้นสูงกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะเล่นได้
อ๋อทำไมมันขึ้นสีดำๆอยู่ เออเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย พี ยี่สิบหก เอ สามสิบสามนั่นแหละเออก็มีลำใหม่ว่ะต้องลองดูละ
ไม่ใช่ลำใหม่นะมัน research อยู่แล้วมันมันมัน research แค่
ลำใหม่ไปกูไม่เคยเล่นไปกูไม่เคยเล่นมัน
แค่แกตาตัว แค่แกตาตัวแล้ว
กูไม่เคยเล่นมาเลย คือเรื่องมีสอนเด็กไม่ต้องสอนหรอกอันนี้อะไรอ๋อสามารถเพิ่มพื้นที่เครื่องบินได้หนึ่งหมื่นนะฮะเรามีเท่าไหร่เลย
ใช่
มีอยู่ประมาณแสนหรือเปล่าวะนี่ใส่เครื่องบินมาให้หมด
ก็นี่แหละ
เออใส่มา
นี่ขนาดไปการลงทุนมีความเสี่ยงไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็จ่ายค่าซ่อมหมดละ
อันนี้คืออะไรมันเป็นอะไร
ไม่เอาอย่างท็อป
ใส่เข้าไปดิไอ้มันใส่เข้าไปไม่ได้หรือว่ายังไงวะ
เรียนมา
ใส่ลงไป อ้าวใส่ไปดิ อ๋อนี่ไงไม่อ่านแล้ววะเออตาลาดแล้วกู
Aviation
มีเรื่องมีสี่ลำแล้วนี่ที่สุดอะไรได้บ้าง
เออ research ลำนี้ลำนี้ลำนี้
ลำไหนวะลำนี้
กดไปที่ research แล้วแกเห็นคำว่า เอส บี สอง ยู ไหม
เอส บี สองอยู่ครับคนที่ลำนี้เอาที่เสร็จไปสักพักแล้วนี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใช่ใช่โอเคก็ research ไปเรื่อยๆจนถึง เอ สามสิบหก แล้วค่อยมาปั่น research เอ่อ พี สามสิบหก เอ ก็ได้
เอ สามสิบหกแล้วก็ไปที่ พี สามสิบหก เอ
อ่า พี สามสิบหก เอ แล้วก็ปั่นลงมาเรื่อยๆเลย
อ่ะฮะโอ้
โอเคไหมคุณพร้อมหรือยังครับเออไม่คุณชอบมากเลยครับ
แล้วนก โอ้โอเคขอตามไปหนึ่งไก่ช็อตยังครับท่านผู้นำขอไปเช็คกันโอ้
ถ้าคุณนำเฉยเลยกูแบบเป็นท่านผู้นำไปเร็ว
อ่ะฮะ ผมก็กดอัดไปงั้น ผมรู้สึกว่านะ ไม่มีอะไรโอเคโอเคโอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มาคุณ
ready แล้วฮะ
ready ready let's go my friend
ขอเช็ค armor
ยิงดีบรีกี
เยี่ยม
ถึงแม้ว่ากูจะเป็นเครื่องบินสวีเดนก็เถอะ
ฮะ ฮะ ฮะ
What are you doing for What the fuck are you doing
อะไร
เฮ้ยปั่นไปทั้งคลาสโอเค
เพื่อเป็นการเปิดเวลานะครับมันคงจะโหลดช้ามาเกมพีไฟนั่นแหละเพราะฉะนั้นครับเจอกันขอนิดนึงโอเค
เราอยู่ที่แอฟริกา
เริ่มอัดใหม่ไปที่เรียบร้อยใหม่ มา
เยเคเราอยู่ที่แอฟริกาเฮียกราฟิกนี่มัน กราฟิกยุค ล้ำยุคเหลือเกินไม่ใช่
อ่าเลือกลำไหนดี
มากูมีเครื่องบินอยู่ห้าลำ
มีมีอยู่สายอ่าอ่ามีอยู่สี่ลำอ่ะ
ลำไหนก็ได้นะ
เอาเป็นลำนี้ละกัน
เอา เอฟสามก็ได้ เอฟสาม เอฟ สาม
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> พียี่สิบหก
Where
เอ ละกัน
Where are you Where are you กูยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวมาบึ้งเข้าอุ้ยสถานที่อย่างนี้มัน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ้าวนายอยู่ไหนวะ เอออยู่นี่ไง
กูกำลังไต่ขึ้นข้างบนอยู่
สวัสดีเพื่อน
มามามาบินตามมาบินตามมา เออไป
บินไปบินไปบินไป
เรา ที่ เรามีหน้าที่คือ intercept bomber ก็คือจัดการพวกเครื่องบินทิ้งระเบิดให้หมดเข้าใจไหม อย่าให้พวกมันไปทำภารกิจนะไม่งั้นเราจะแพ้
ไม่เข้าใจ เราไปทำภารกิจกันเองดีกว่า
น่ะจัดการพวกตัว
<laughs>
ตัวตัวที่บินสูงๆอ่ะนะจัดการให้หมดเลยนี่นี่บินตามกูมาตามผู้ฝูงมาเฮ้ยมีมีเครื่องบินหน้ามีชิมกีบรีกี
ไหนวะ
จัดการพวกชิมกีบรีกี
<laughs> กูไม่รู้
อย่าให้มันก่อสงครามเย็นขึ้น
เจอแล้ว ยิงไปก่อนไม่รู้ยิงอะไรยิงไปก่อนยิงไปก่อน
เออมาว่ะมาว่ะ ชิมกีบรีกีเรียบร้อยครับเก็บไปหนึ่งลำ
อ้าวมันล้มซะแล้วผมไม่ทันได้ยิงสักนัดเลย อ่าไปทางไหน
กูเก็บคนขับมันไปเลย
<laughs> เฮ้ยเพลงลำนี่หนึ่งตัวกูเก็บเองก็ได้วะ
ไหนว่าไหนว่ามามามาเฮ้ยมึงมึงแน่ใจเหรอลำเนี้ยมึงแน่ใจเหรอ
<laughs> กูแน่ใจ
กูว่าเร็วกว่ามึงนะ ทีมกีบรีกีนะ
<laughs>
ไม่เอาไอ้เหี้ย
ไอ้มึงหายไปไหนล่ะหายไปไหนล่ะอ๋ออยู่นี่เอง
ไหนวะมึงมึงบินอยู่ส่วนไหนของโลก
กูอยู่ไอ้ข้างมึงอยู่ดักมึงเนี่ย กด ซี แล้วหันมาก็ได้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วระวังด้วยนะระวังด้วย
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าสองหนึ่งสองหนึ่งไหวอยู่แล้ว
โอ้ มาตินมาตินไปไปไปมาตินมาติน
เล็งฮะเล็งไว้ก่อน
เฮ้ยเฮดหนึ่งสองสาม
เล็งไว้แล้วเล็งแล้วเล็งเล็ง
เฮด หรือว่าเอามาติน
อย่ามาลาดกู
มาตินไปไหนละมาตินอยู่นี่
เอ้ยเอ้ยมันมันยิงไม่ล้มวะเร็วจังเพื่อนมึงเร็วจังเพื่อน
ตอนนี้กู ตอนนี้กูกำลังเลี้ยวอยู่กำลัง turn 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 มา
กูหมุนอยู่ตีลังการอบสามรอบสิบองศาแล้วเนี่ย
มึง ทำไรไอ้สัตว์ทำไรเรียบร้อยไปเอ้า
โอ้โหลาด assist คิว assist
ไอ้สัตว์มอเตอร์กูพังมอเตอร์กู
ลาก่อนเพื่อน
กลับไปซ่อมแป๊บ
ทันถ้ากลับไปทันก็ไป
กลับ กลับไปซ่อมแป๊บเฮ้ยความสูงสามพันไหวอยู่
เอ้ยเราอยู่ใกล้ฐานมันงั้นยิงถล่มตรงนี้แหละ เพื่อความสนุกยิงถล่มฐานตรงนี้แหละ
เออ ขอให้รอดนะจ่าเฮ้ยอย่าไปสู้กับ Spitfire สัตว์มันเลี้ยวเร็วกว่ามึง
ตรงนี้กูช่วยเพื่อนกูยิงช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อน
อย่า หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ไหนมาชิบหายมาเยือนชิบหายแล้ว
กูยิงช่วยเพื่อน เพื่อนกูไปช่วยแล้ว
เดี๋ยวครับ ไม่ต้องมาช่วยกูช่วยตัวเองก่อน
<laughs> หลบไอ้เหี้ย
ช่วยตัวเองก่อน
ทีเดียวเลย ช็อตเดียว
Spitfire มีปืนหกกระบอก
<laughs>
ไม่รอดก็ไม่ใช่
อ่ะเอา เอฟ สาม ไปเล่นแล้วกันรอบนี้
เออ เอฟ สาม เอฟ สาม
<laughs>
เฮ้ยมึงมึงบินประกบกูทีดิปกปกป้องกูหน่อย
มึงเล่นมึง
เครื่องยนต์พัง
มึง มึง มึงหวังอะไรจากกูวะฝั่งให้เราฝั่งเราเสียเปรียบว่ะเอาไงวะเพื่อน
เออ มึงจัดการภาคพื้นดินให้เรียบไปนี่คือคำสั่งจากผู้ฝูง จัดการไปให้หมดเข้าใจไหม
ภาคพื้นดิน โอเคงั้นถึงเวลาแล้ว
กดตัว L มันเปิดควันได้เว้ย มึงลองกดตัว
อะ
L ดูมันเปิดควันได้
ไหนวะ
กดตัว L กดตัว
ไหนวะ
L อะ
กดแล้วนี่ ไม่เห็น
นั่นไงมันเปิดควันแล้วเย็ดเข้
ไหนวะ
แอโรเบติก
กูไม่เห็น
ยิมกีบริกบี มองเห็นเป็นสี
ภารกิจไปลุยลุยลุย
เครื่องบินกูแม่ง
กูไม่สนกูจะยิงไอ้นี่พัง
แม่งควันขึ้น
มีคนรุมกูแต่กูไม่สนกูทำ mission กูทำ mission
ทำ mission
<laughs>
โอเคกำลังจะถึงสนามบินแล้วอีกเนี่ย
แหม มีคนจะยิงกูแต่กูไม่สนกูจะกูพร้อมตาย โอ้โหเล็งกูจากทุกทิศทางโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอื้อตาย
อ่ะ ที่สองเจ็ดมึงไปสู้กับเครื่องบินที่เลี้ยวดีที่สุด
กูไม่ได้สู้กูบินหนีมันตลอดทางเลย
จบแล้วนะคิน มึงไปสู้ผิดลำ
กูไม่ได้สู้มึงไม่ถ้ามึงดูในคลิปมึงจะเข้าใจว่ากูทำอะไรอยู่
มึงเข้าไปหาผิดลำแล้ว
กูไม่ได้หาเลยมันมาหากูเอง
มันเห็นว่ามึงเลี้ยวช้ากว่าไง เบรกเบรกไอ้สัตว์เบรกเครื่องบินเบรกเบรกอือหือ
ไม่ว่านายจะทำอะไรอยู่ตรงนี้ตรงนี้สองต่อหกนะครับไอ้สองต่อสิบนะครับน่าจะไหวแหละ กูเชื่อว่าไหวอ่าแตกหนึ่งลงลงลงพื้นไปหนึ่ง
landing อะปิง ชิบหายแล้ว
ยิงให้โดนยิงให้โดนยิงโดนแล้ว ชนแม่งละไม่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 ชนไม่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 ชน ไม่ขึ้นมา คิว เอส ซิเลยว่ะ มันเอ้ามันยังไม่ตายนี่ว่ะ
โอ้ โตออโต้ ออโต้
โหดจังว่าลำนี้
ก็
มันไปไหนแล้ววะ
อีกห้าวิกูจะเติมของเสร็จ
แตกโอเค
อีกหนึ่งวิกูจะเติมของเสร็จกูเติมของเสร็จแล้วกำลังจะขึ้น
โอเคได้เปรียบตานี้ได้เปรียบว่าวเรื่องโอ้โหโอ้เพื่อน โอ้โหเพื่อนทำไมรังนั้นมันรัวจังวะรัวจังมันรัวจังแล้วมันรัวจังแล้ว
เฮ้ยเอเท่เก็บไปลำหนึ่ง เจนนะมึงเหลือกี่ลำ
โอ้ กระตุกเว้ยชิบหาย
เอ้า ไอ้สัตว์เครื่องบินใบพัดกูพังอีกเอาซ่อมครับซ่อมไอ้สัตว์ซ่อม
ยิงช่วย
ซ่อมอีกกัน
โอ้โห เอากระตุกเพื่อนกูเองนี่หว่ากูตกใจหมดเลย
ไอ้ที่ปิงเป็นกูต้องซ่อมอีก
โอ้ย เอ้ยโอ้ยหมุนหมุนแบบสามร้อยหกสิบองศา ยิงยิง
เยี่ยมไปเลยไกจินเซิร์ฟเวอร์นี้น่า
มันไม่น่าบินเร็วขนาดนั้นมันไม่น่าเลี้ยวเร็วไปกว่าเราเราต้องสู้
อะไร
มันไม่มีทางเลี้ยวเร็วไปกว่าเราใช่หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ ดูเหมือนกูจะโดนลุมยิง
ไอ้สัตว์กู landing รอบที่สองแล้ว อะ โดนเครื่อง
กูเหลือลำสุดท้ายรักษาชีวิตไว้ด้วยลำสุดท้าย
ระเบิดยิง
โปรดรักษาชีวิตไว้ด้วย
ไอ้สัตว์มึงยังมึงดูกูกูยังจอดซ่อมอยู่เลยเนี่ยกูตกรอบที่สอง อยู่ดีๆเครื่องบินกูก็วับตกดิน what the fuck ดีกูอยู่ในสนามบินเนี่ย
ก็รอดไปว่างั้น
กูจะเป็นบ้าโอเคกำลังจะขึ้นครับ
นายอยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ศาลใช่ไหม
ไป อยู่ที่สนามบินข้างหลังอ่ะข้างหลังคุณ เด็กเคเก็บ
อ๋อ
Spitfire ว่ะ ไอ้เจ้าช่วยอะไรวะ
เฮ้ยมีคนอยู่แถว ฐานทัพเรา ไม่ได้ละ อ้าวมันไฟไหม้แล้วเหรอนะ มันไหม้แล้วไอ้ตรงนี้กำลังลุมยิงเพื่อนเราจะต้อง
มันไปไม่ไม่ต้องไปตอบ มันคงจะตายแล้ว
ต้องต้องคุ้มกันเพื่อนเรา
กำลังไปข้ากำลังไปใจเย็น ไอ้ตายปิงใจเย็น
ยิง ยิง
ปิงเจ็ดร้อยนี่มันหมายความว่ายังไงกัน
โอกาสชนะสูงมากเลยตอนนี้
เฮ้ยจะชนะแล้วจะชนะแล้วไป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 
ไม่เชื่อโดนพลิกเป็นแพ้นะเพื่อนมันโดนพลิกเป็นแพ้ได้ไหนก็รู้
กูเก็บไปกี่ลำวะเก็บ กูเก็บไปแค่สองลำเองตานี้ว่าเดือดฟัก ไอ้เหี้ยเก็บได้น้อยเกิน
กูก็เก็บได้น้อยมากเลยอ่ะ แบบ
กี่สองเจ็ดกำลังจะไปช่วยครับกูเลี้ยวกูเลี้ยวพอสูสีอยู่
หวัดดีเพื่อนนายกำลังมางั้นสินะ
ถึงแม้กูจะเลี้ยวประมาณ ถึงแม้ว่ากูจะเลี้ยวประมาณยี่สิบวิ
เฮ้ยเจอศัตรูเจอศัตรูยิงยิงยิงศัตรูอยู่นั่น
เฮ้ยสูสองสูสองไปเก็บมันเก็บมัน
ยิง ยิง ยิงศัตรู ยิง
เก็บสูสองย้ายมันทำภารกิจเก็บสูสอง
อยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังมึง
ไหนกูหาตัวมันไม่เจอ
ไอ้เหี้ยมันทิ้งระเบิดใหญ่เลย
ตัวนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ลำนั้นแหละเออยิงง่ายอยู่แล้ว มึงยิงอ่ะมึงยิงภูเขาทำไม
เอาเอาแล้วมันอยู่ไหนวะ
มันมันทะลุ
มันทะลุเหี้ยกลัวว่าอยู่ทำไมไม่เห็นตัว
มัน มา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 นี่กูดักแม่ง มึงมานี่ นี่ไอ้สัตว์มึงมา ไอสัตว์ยิงคนยิงคน
ช่วยยิงแล้วเพื่อน ช่วยยิงได้แต่กระสุนไม่ออกเพื่อนมันมันยังกระสุนยังไม่ยิงไม่ออกเพื่อนโอเคกระสุนมาแล้วเพื่อน โดนได้ละมั้งโดนได้ละมั้ง
ทำไม อะไร ลดความเร็ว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 
อืมดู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 
ไอสัตว์
บนหัวมึงมีอยู่ลำนึงเว้ยเดี๋ยวโอเคมันอยู่ไกลลำนั้นมันอยู่ไกล
ยิงไม่โดนเลย โอเคโอเค มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลช่างแม่ง เดี๋ยวกูขอ turn แป๊บ turn กลับไป
โอ้โหเยอะเยอะจ้าดตรงนี้เพื่อนเราเยอะจ้าด
ไปไปกำลังไปกำลังไปกำลังจะชนะแล้ว
เราไม่เรียกว่าหมาหมู่เราเรียกว่าสามัคคีนะฮะเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเหลือจุดเดียว Lan za อยู่ข้างหลัง
ไปทำ mission แม่งแล้วกูไม่สนแล้วไปแล้ว
mission สุดท้าย mission สุดท้าย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไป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 
ไปเร็วเหลือคันสุดท้ายสัตว์เหลือคันสุดท้ายไปไปไปสัตว์เหลือคัน
อยู่ไหนวะ
<laughs> มึงเห็นจุดไอ้ที่กระพริบกระพริบอยู่ไหมนั่นแหละไปเร็วไปเร็ว
อ๋อ กูควรไปตรงนั้นงั้นสินะ
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย
ยิงเอ้ยมีคนยิง missile ไปว่ะ
ตำแหน่งเหรอ ใครยิงวะ <laughs> อย่างแม่นเลย โอเคชนะแล้วโอเค
เพื่อจบเกมเราจะต้องดิ่งลงภูเขานะครับ ดิ่งเป็นการจบเกมแล้วเชิดหน้าขึ้นแวว
ไปเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูเรียนแล้ว
จบแล้วเพื่อนได้แค่นี้เหรอ
ค่อยคุยกัน
เอาดีเอาดีเอาดีขอเอาไปเช็ควิดีโอแป๊บ
มาถ้ามา
ยังอัดอยู่ อ้าวเฮ้ย
โอเคได้มาแปดร้อยเต็มก็ใช้ได้ไง
ทำไมรู้สึกวิดีโอมันขาดตอนจังวะ
เพราะมันใช้ ซี พี ยู เยอะไงเกมนี้
อย่าบอกนะว่ากูไม่ได้อัดหน้าจอเกมไว้มันกลายไปอัดหน้าจออย่างอื่น ตลกนะ
อ่ะ what the fuck
อันนั้นก็ซวยไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนว่าอัดว่ามันอัดอะไรเอาไว้
ไม่เอา
กดอัดจอนี้อย่าไปอัดอย่างอื่นนะ
เป็นกูกูทุบแล้วอ่ะ
โอ้โห มันอัดสาม
โอเคมา
สามร้อยเคอยู่กูเนี้ยงงอยู่นะ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาแป๊บ
แน่ อาจจะ อันนี้ก็ไม่เอาฮะ ได้อยู่ปะวะน่ะ ไหวแหละ
I come my friend Are you ready
ดูซิว่าจะ research
กูจ่ายค่าซ่อม
ลำต่อไปอะไรดี
research ลำต่อไปเหรอ research ต่อไปเลย ต้องไปรู้ว่า
อืม
research ลำต่อไปเลยต้องไปรู้
จากเอฟสาม เอฟ สาม เป็นอะไรต่อได้บ้างไม่มีเป็น
เอฟ สามเป็น
เอฟสอง
F
ซึ่งโอ้โหเอาจริงดิ
F
ต้องเติม
ก็ดีนะ
มันต้องเติมเหรอวะ
การเลี้ยวค่อนข้างโอเคนะอะไรไหน ไม่อันด้านข้างอันอันขวาสุดเป็นพรีเมียมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวิจัย
เออ อ่าฮะ อ่า
แกแกซื้อได้เลยแต่ว่าด้านขวาก็คือ research เวล เวลชายต้องแกต้อง research เอาต้อง
มันคืออะไร
โอเคมา Are you ready?
เอ็มเอสสองสีทองเนี่ยไม่มีสองปกติ
ไม่ต้องก็ได้นะไม่ต้องแล้ว
เออมันก็เลย research ต่อไปมันก็ไม่อยากทำต่องั้นน่าจะ research เป็นเอ่อ มี พี ยี่สิบหกแล้ว
แกได้แกได้ลำนี้หรอแกได้ลำไหนหรอ
ลำไหนหรือเปล่า ยัง
ก็ research ต่อไปให้ให้มันเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
ใช่
research ต่อ เอส บี สาม เอส บี สามก็ดีนะระเบิดมันดีเฮ้ยมีการ pod ด้วย
อ้าว
มีการ pod ด้วยโอเคโอเค
เอา เอ บี สอง ยู มีแล้วต้อง research เป็น
ใช่
เอส บี ดี สาม โอเค
ใช่ใช่ research เอส บี ดี สามต่อเลยนะ แม่งเอส
นี่คือ
บี สามกูเพิ่งเห็นว่ามันมีนี่ด้วย มันมีการ pod ด้วยยัดเข้
มี Engine
อะไรกัน
มี Research Engine โอ้โหเสียงดังมากเลย
นี่มัน โอ้การ
นะครับ
pod นี่มันอะไรกัน
เยี่ยมไปเลยนะครับ
What the fuck?
เอ
Are you ready?
อ แป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค I want for you.
<laughs> Engine ละกัน เยี่ยม
Engine เอาไว้ก็ดีนะ เครื่องยนต์มึงจะได้ไม่ตายเหมือนกู เครื่องยนต์มันจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ต้องมาตายงูๆเหมือนเครื่องบินบางคน โอเค Are you ready? Hello hello.
Ready แล้ว Ready แล้ว
Already แล้วใช่ไหม เดี๋ยวกูอัพเคลวให้มัน ให้มันดีๆหน่อย ให้มันแบบอึดถึกทนทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเธอ จะรุกเราไม่ใช่ เงียบ เงียบหายไปเลย ฮัลโหล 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 Are you alright?
ไอ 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 ไอตายแล้ว
อยู่ที่ครัวซัน อยู่ที่ครัวซัน
อืม
มามามา มาตอนนี้เราอยู่ที่กันครัวซัน What the fuck?
ว้าววัวซันงั้นเหรอ โอเค
ใช่แล้วไอ้สัส
โอเค ค่อยไปอัดเสียงแยกเอาทีหลังดีกว่า ไปพากย์เสียงแยกอ่ะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น
เราเข้ามาแล้วยังไงล่ะ เราอยู่กันที่ครัวซัน แล้วก็เราเข้าสู่ที่ไหนก็ไม่รู้
เอาเป็นลำ พี ยี่สิบหก บี นะฮะ ไป
ดึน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 
เออเดี๋ยวพูดกับแกดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปอัดเสียงแยกเอา เยี่ยม
โอเคโอเคโอเค ดึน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 
mission mission ทำ mission กัน
ดึนดึนดึน
อ้าว เรามองไม่เห็นตัวนายเลยอ่ะนายไปอยู่ที่ไหนเหรอ
ดึน เราอยู่ข้างหลัง เราอยู่ข้างบน โอ้โห แกอยู่ข้างล่างนู่นนะ
อ๋อข้างบน
เฮ้ยยักษ์หนึ่งยักษ์
โอ้โอ้โอ้ยหลบ
ระวัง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 
หลบดิจิตอล หลบดิจิตอล
ยักษ์หนึ่ง เย็ดเท่หลบดิจิตอลได้วะ
ทะยานเหนือฟ้า
ยักษ์หนึ่งมึงรับไปสัตว์ มึงกล้าทำเพื่อนกูเอ้ยเหี้ยกับชน
อุ้ยอุ้ยจะยิงเรา
ยักษ์หนึ่งอยู่ไหน
หลบแบบดิจิตอลโอเคหลบได้หลบได้เรือลำนี้ คืออะไร บี สิบเจ็ด ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ยิงไปก่อน
บี สิบเจ็ด เป็น bomber ฆ่าแม่ง
ยิงไปก่อน
เรียบร้อยครับทะลุไปห้องคนขับเลย
มันมันโอ้โหโอ้โหมันบินไปไหนน่ะทำอะไรอ่ะ
What is he doing? โอ้ยปิงปิงปิงสัตว์
ยิง ยิง
เชีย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 แหลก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 
มันดิ่งลงพื้นเหรอ
ใช่มันดิ่งเพราะว่ามันจะต้องทิ้งระเบิดไง
ไม่มันจะชนพื้นแล้วน่ะมันจะจูบพื้นแล้ว
ไม่มันต้องทิ้งระเบิดไงมันก็เลยต้องเข้าไปใกล้ๆ
มันจะจูบพื้นแล้วเพื่อน
เออจริงๆไงนี่มันคือ dive bombing ไงเอออ้าวกูจูบพื้นจริงๆไอ้เหี้ยทำไม
<laughs> เออเนี่ยมาดูมันหน้าทิ่มพื้นแล้วน่ะแต่มันยังรอดอยู่เลย
ทำไมอยู่ดีๆกูตกพื้นเฉยเลยวะเมื่อกี้ยังกูยังขับอยู่ดี What the fuck โคตรเซาตี้
เลงก่อน
โอเคกูกลับมาแล้วเฮียกูกลับมาแล้ว
ยิงเลย
เฮ้ยมึงเห็น บี สิบเจ็ด ที่อยู่ตรงนั้นไหม มึงเห็น บี สิบเจ็ด ที่อยู่ข้างหลังกูไหม
ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้คือกูบินตามไอ้นี่อยู่
ตามอะไรวะ
บีสิบเจ็ดเอ
ระวังนะมึงเข้าไป มึงเข้าไปในดง ดงฐานศัตรูเยอะเกินไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยมันจะชนเรามันจะชนกูมันจะชน
อ้าวแม่งตายซะก่อน
เอาละยิงกันนะ
เยี่ยมมากเพื่อน เยี่ยมมาก
เล็งอยู่
ซากเครื่องบินจะชนกู
โอ้ยโดนลุม โอเคไอตัวด้านหลังยิงตาย ว่าแล้ว
บี สิบเจ็ด มันมาทางนี้แล้ว my god เฮ้ยใครยิงกูไอ้สัตว์
อ่ะ
เออ
พี ยี่สิบหก ครั้ง
พี สี่สิบ ไอหูควยวอฮอก
โอเค
ไอ้สัส
เราจะไปคุ้มกันในเพลงจอมยุ่ง
ยิงกูตายไปสองลำแล้ว ยิงกูตายไปสองลำแล้ว
อ้าว เพลงเพลงเกมหายไปแล้ว หายก่อนเราเกิดซะอีกอ๋ออยู่นั่นไงข้างหลัง
ใช่กูกลับมาแล้วตอน อา บี สี่สิบตายหาย
เอาละในเมื่อโซโล่ไม่ชนะ
กูขอด่าสักทีนึงเถอะ
โซโล่ไม่ชนะเราก็ต้องหมาหมู่
มึงอยู่ไหนอ๋ออยู่ข้างบน ไปไปมามามาตามนี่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 มานี่มานี่มานี่มันมึงบินมานี่
เมียวเมียว
มึงบินมานี่มึงบินมานี่ มึงเห็น เจ หก บี ที่อยู่ทางนู้นไหม
ไหนเอ่ย
มึงเห็น เจ หก บี ที่อยู่ทางซ้ายไหม
ตามนายไปแล้ว เฮ้ยเสียเปรียบว่ะเอาไงดีตอนนี้
มาตาม ตาม ตามกูไป เจ หก บี ไปเก็บมัน อ้าวแม่งลงพื้นไปไล่สัตว์
อืม
จะเข้าไปตรงศัตรูแม่งมันก็อะไรอะไรอยู่วะ
เข้าไปเลยเพื่อนเข้าไปเยอะแล้วเพื่อนเข้าเยอะแล้ว
มันแบบ อืม
เพื่อนเข้าเยอะแล้วเอาไงดี
งั้น
เก็บตัวหางแถวแล้วกัน
ไป นี่มานี่มานี่ไปเก็บ เฮ้ยไปไปไปเก็บ บี สาม บี สาม บี สาม เอา บี สาม บี สาม ลำนั้นเลยลำนั้นเลย สวยสวยสวยเบิ่มเบิ่ม
เออ
ไปเร็วไปเร็ว บี สาม บี สาม เห็นไหม
เล็งอยู่
มันมันจะไปทิ้งระเบิดว่ะมันจะไปทิ้งระเบิดไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไอ้เหี้ยเล่นเหมือนเล่นหมดเลยลิสติกนะ
<laughs> เออใช่มันยิงแบบมันไม่ไม่ขึ้นเป้าเล็งมาเข้าใจใช่ไหมเออ
เล่นเหมือนเล่นหมดเลยลิสติกเลย พวกกูเล่นหมดเลยลิสติกเฮ้ยยิงโดนด้วยไอ้
เฮ้ยมันยิงกูทำไมเอาไอ้มอโต้เอาไฟไหม้เอา เอาใจเย็น
ดับเครื่อง
ใจเย็น
ดับเครื่องไอ้เออ
ไม่ทันละกาอากาศ
ไอ้สัตว์ ด้านหลังมีสองลำ
มันตามมายิงเนี่ยกูไงฮะ
เรียบร้อย critical ไปสิมึง
หยิบหยิบอันนี้มาละกันเออ เอฟ สาม ละเอาจริงละ
มาเดี๋ยวกูล้างแค้นให้มา เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยชนปีกกูหลุดเลยแต่กูก็ข้ามมาได้
เฮ้ยมันมันอยู่ใกล้ๆนายหลายลำเลยนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรกูตายแล้วกูโดนกูโดนซากเครื่องบินยิงชนใส่ปีกนี้กูกำลังจะหลบเลยหลบไม่ทัน
เอาไปซะแล้ว เพื่อน ลุม
หลบไม่พ้นนี่เหี้ย
ลุมไอ ลุมไอหนึ่งร้อยห้าสิบสามเพื่อนโอเคฟันมันไฟลุกแล้วเพื่อนดีมาก ลุมดีสามเพื่อนลุมดีสามเพื่อนลุมเลยเพื่อนลุมเลยเพื่อนไม่ต้องกลัว
ลงดีสาม ไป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 อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวแค่ไหน
ไม่ต้องกลัวเพื่อนมันทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเราลุมมัน
มึงอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นไปลงดีสามลงดีสามเฮ้ยเฮเซตเฮเซตหนึ่งสองสาม
<laughs> ไฟไหม้แล้วเพื่อนมันไฟไหม้แล้วเพื่อนมันไฟไหม้แล้วเพื่อนมันไฟไหม้แล้วเพื่อน
เอาวันวันทูทรีก่อนเอาวันทูทรี
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงกูอย่ายิงกู
โอเคโอเคเพราะมันเป็นเครื่องบินญี่ปุ่นยังไงล่ะมันก็เลยไฟไหม้
หลบหลบดิจิตอลหลบดิจิตอลหลบบินหลบดิจิตอล
มึง มึงโดน พี สี่สิบยิง ตายโหงพอดีแต่ละลำ มีแต่เครื่องบินอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวน่ากลัว
อ้าวมันตายแล้วเหรอวะน่ะโอเค
ใช่โดนมันโดนยิงน่าจะคนขับตายเลยกูดูออกเพราะว่า
ตรงนั้นไม่มีเครื่องบินลำอื่นเลยหรือเปล่าโอ้มีแค่ลำเดียวมีเจยี่สิบ
เอามาติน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 มาตินมาตินมาตินที่อยู่ข้างบนหัวกูเนี่ย
เอาล่ะกูไม่สนแล้วตอนนี้
ไอ้สัตว์มันมีปืนมันมีปืนกั้นท้อง
เห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหม ไม่มีใครเห็นจังหวะนี้แหละ
ยัง machine gun นีซอหมดกัน
ยิง เราจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องบินทิ้งระเบิดลงไปจูบดิน
ใจเย็นนายชายมึงเป็น fighter
<laughs>
แต่มึงก็ทำหน้าที่นั้นได้นะกูไม่ได้ว่าอะไร แต่มึงอย่าตายเยอะ เฮ้ยฮิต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 
กูควรไปไหนดีโอเคเพื่อนเราไปช่วยแล้วเราไปช่วยแล้วนั่นใช่ไหม
กระสุนกูจะหมดกระสุนเหลือกูอยู่เหลืออยู่หกร้อยนัด
ยิง
ยิงกันจะหมดเลยเหรอวะเนี่ย
กูเกี้ยงแล้วเนี่ยโอเคกลับมาแล้ว
เกมมึงเสียท่าให้กูแล้ว
โอ้เยอะเยอะเยอะโอ้ยเยอะเยอะไปเยอะไปไม่เอาน่า หลบก่อนหลบกระสุนไปดิจิตอล
คิดเข้าคิดเข้า
หลบกระสุนหลบกระสุนหลบ
คิดเข้าไป
หลบอุ้ยหลบ
เฮ้ยจีสี่สามสองไอ้เหี้ยจีสี่สาม
หลบหลบกระสุนก่อนหลบกระสุนก่อน
มึงเอามันออกไปมึงเอามึงเอาจีสี่สามออก
โอ้ยอย่ายิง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 เหมือนนี้อย่ายิงเหมือนนี้อย่ายิงอย่ายิง
ไนกี้สี่สามกี้สี่สามอยู่ไหนไอ้เหี้ยกี้สี่สามมา ไอสิบหกไอสิบหก ไอสิบโอ้ยไอหัวหวยนิวจัง
อุ้ย
มอเตอร์กูตาย มีมีที่มึงยิงตั้งเยอะมึงยิงมอเตอร์กูเนี่ยนะ อ่ะเอาเลยเอาเลยลูกพี่เต็มที่เต็มที่ <laughs> เอาเลยเต็มที่เต็มที่ไอสัตว์เต็มที่
ฮิตหนึ่ง
เอาเลยเครื่องบินกูเป็นเครื่องบินกระดาษ
อะไรนะ
มาไปเก็บภาคพื้นดินมันไปเก็บภาคพื้นดินตอนนี้ไม่มีศัตรูอยู่ไม่มีศัตรูปกป้องไปไปไป
สาม สอง ไม่มีเหรอ
เก็บภาคพื้นดินเก็บภาคพื้นดิน
แป๊บนึงขอยิงอันนี้ก่อนเหมือนจะยิงได้แต่มันพลิ้วไปโอ้มันมันพุ่งมายิงมอเตอร์มันกู
ไหนวะ ไอสิบหก
อ่า
อ้ายกูตาย
ปีกหักละอ้าวโดนยิงอีก
มันจะมาแหลกอะไรเอาตอนที่กูสู้วะกูตายทุกลำเลย นี่เป็นครั้งแรกที่กูตายทุกลำเลย
ยังทันใช่ไหมเหลือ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 อยู่ใช่ไหม
เราเราเราแพ้แล้ว
ไม่ทันแล้ว ไม่นะ
We lost but next time we win
อื้อหือ
โอเคครูมาแล้วเดี๋ยวกูต้องไปละ
อ่าบายเพื่อน
It's time to go แต่ว่ากูขอดูสกอร์แป๊บกูฆ่าไปสี่ลำกูจำได้เลย
กด to battle ก่อน
ลำ กูฆ่าได้ลำลำละลำเลยเฮีย
แล้วมันออกตรงไหนวะน่ะ เฮ้ยจะ
อยู่ที่ห้าสินะเฮ้ยค่าวิจัยได้มาน้อยนิด
โอเค
น่าเศร้า
โอเคแบบนี้ต้องไปปั่นมาเพิ่มหัดปั่นมาให้มากกว่านี้
น่าเศร้า
นะฮะ
มามามา วิจัย engine ก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวเครื่องยนต์ตาย <laughs> เดี๋ยวเครื่องยนต์ตาย มาโอเคปิดเกมซะ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
อ่า เจอกันนะฮะ
พรุ่งนี้กูว่ากูจะเล่นเครื่องบินทิ้งระเบิดดีกว่า
เออแล้วแต่ละเพื่อน อ่าฮะ
เพราะว่ากูกูจะเก็บแต้มฟรี
เยี่ยม mission fail
Battlefield ไฟว์
โอเค ก็ต้องไป น่าจะต้อง research ให้เครื่องบินเราแข็งแรงกว่านี้สักหน่อยนะฮะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้
อันนี้คือจริง
ใครที่ชอบก็ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสไลด์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะฮะ ก็มากดติดตาม ช่องของอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้เดี๋ยวทิ้งคอมทิ้งลิงก์ไว้นะฮะแล้วก็
วอ วอเกมมิ่งวอเกมมิ่งครับวอเกมมิ่ง
<laughs> อ๋อฮะก็
ช่องแห่งการเดินหน้าไงวอเกมมิ่ง
แล้วเจอกันนะฮะ กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะ บ๊ายบาย กดไลค์กูด้วย บาย